ออกเดินทางไปทะเลหมอกตอน 5:30 มืดมาก อากาศเย็นมาก ประมาณ 20 องศาต้นๆนะ ว้าว ก็คือมองไม่เห็นเลย หนาวมือ มันเลี้ยวขวาไปได้นี่ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปทางนี้กันบ้าง ยังไม่ได้มาเลยรอบนี้ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปดูเรื่อยๆจนถึงทะเลหมอก ไม่รู้มีหมอกหรือเปล่า ลุ้นเหมือนกัน แวะเติมน้ำมันสักครู่นะครับเดี๋ยวไปกันต่อ ประมาณ40นาที34กิโลที่เป็นแบบโค้งล้วนๆ แต่เราจะไปกันเรื่อยๆ เพราะเรามันไม่รีบ อ๋อเราขึ้นรถสองแถว เมื่อก่อนตอนมาเนี่ยให้นั่งวินแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นรถสองแถวแล้ว เหลืออีกประมาณ2 โลถึงยอด ถ้าไม่ขึ้นก็ได้แบบเดินก็ได้แต่ว่านั่นแหละใครจะเดิน มอเตอร์ไซค์ เข้าไปทางไหนอ่ะ ต้องไปซ้ายอ่ะ โอ้ยเห็นรถ S1000 ตัว หน้าเขียด นั่นมายืนมาจอดยืนอะไรกันวะเกะกะชิบหาย ทางนู่นช่องแคบมะละกานะ S1000 โฉมเขียด <laughs> โฉมล่าสุด ทิมเลยทิมเลยเอาสปอยเลอร์ทิมมันพี่ <laughs> เมื่อย <laughs> เมื่อยจัด พี่เมย์อยู่ไหนก็ไม่รู้คนอื่นอยู่ไหนไม่รู้ เฮียเดินอย่างชิล เดี๋ยวกูก็ด่าออกคลิปแม่งเลยเดี๋ยวพวกมึง อะไรถ้าวินไวกว่าไหมมาเลว่ะ เราจอดฝั่งอ้าวเขาจอดซะละเราไปจอด ได้เดี๋ยว ไปให้มันพ้นๆตรงนี้ก่อนนะ ไม่เห็นนะอ๋อนี่อ่ะ เอาลงก่อน
ไม่เห็นหรอกไม่
ถึงจุดจอดรถแล้วแล้วก็ แก๊งที่มากับเราเมื่อวานนี่อยู่นี่กลุ่มพี่เมย์3คัน แล้วเราก็จอดกันตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนด้วยรถสองแถวหรือรถ มอไซค์วินมอไซค์ มาเลทั้งนั้นเลยดูดิ มาเลเซีย MT-07 ใช่คันที่เราไปไล่คืนนั้นไหมไม่น่าใช่ ใส่อะไรอ่ะโบ
ดี ไอ้นู้น M50
ไปขึ้นไปข้างบนเลย
Yeah
ไม่รู้มีหมอกหรือเปล่าฟอร์มช่างฟอร์มช่าง
ผมช่าง
ทำไมคุณไม่ไปสายบันเทิงครับเมื่อวานคุณเอาเสื้อมาใส่ได้ยังไง
ผมซื้อ
<laughs> โอเค ตัดภาพไปเลย
น่าจะ
เขาให้คนแก่ๆขึ้นลิฟต์ เราก็อยากแก่บ้าง อ่ะให้ดูหมอกแบบ sample
คุณเคยดู Fast and Furious ภาค Tokyo Drift ไหมที่แม่งตัวเอกมันต้องใส่รองเท้า
วันนี้หมอกสวยถ้าไม่ได้ขึ้นคงเสียดาย
แปลกๆอ่ะ
ทางเข้าสะพานกระจกจะมีพื้นที่ต่างระดับให้ก้าวอย่างระมัดระวังด้วยค่ะ
ว้าวุ่นเลยทีนี้
และบริเวณพื้นกระจกให้ท่านเดินอย่างระมัดระวังด้วยนะจ๊ะพี่ อีกครั้งในอาคารสกายวอล์กบริเวณชั้น 3 ทางเข้าสะพานกระจกจะมีพื้นที่ต่างระดับให้ก้าวอย่างระมัดระวังด้วยค่ะ
ลงมานี่
และบริเวณพื้นกระจกให้ท่านยืนอย่างระมัดระวังด้วยนะจ๊ะพี่
นี่ถือว่าใกล้เมืองนิดนึง หมอกเยอะเพราะว่า ก่อนสัก 3-4 ปีก่อนผมมาแล้วมันไม่มีหมอกมันมีน้อยมากเลย
ตอนเรา
โอเคอยู่
มาแบบ 2-3 ปีก่อนไม่มีจริงวันนี้แบบ ฉ่ำ ไม่ได้คาดหวังเลยนะว่ามีแต่มีให้
อืม
ฝั่งนู้นโคตรสวย ดูสิ หมอกไม่ผิดหวังจริงๆนะครับวันนี้ ตอนนี้เรากำลังขึ้นชั้น6สุดท้ายแล้ว อ๋อนึกว่ามีสูงกว่านี้อีกนึกว่ามีชั้น7อะไรอย่างงี้ ไม่มีแล้วนะสูงสุดแล้ว
อ้าวไม่พูดอะไรโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายรูปก่อน
อาวันลั่นตลอดกาล ไปเที่ยวที่พัก พี่เมย์หน่อยซิว่าสวยหรือเปล่า <laughs> มาได้เวลากลับบ้าน
ไม่ขยับรถไปก่อนเจ้าทีนี้
เดี๋ยวเราไปตรง ด่านตรงชายแดนนะฮะมาเลเซีย ไปถ่ายรูปกับป้าย ใต้สุดกันซะหน่อย มาขึ้น มาขึ้นสิรออะไรล่ะอีหนู เปิดบลูทูธยัง ไป ได้เวลากลับแล้ววันนี้วันสุดท้ายที่จะมา ทะเลหมอกสวยมากเลยนะฮะวันนี้ ถือว่าโชคดีจริงๆได้ดูทะเลหมอก ฮัลโหลฮัลโหล โอเคได้ยินเสียงแล้ว ใช่ เราต้องไปทางไหนวะ เราน่าจะต้องไปทางด่านมาเลเซีย ใช่ใช่ เดี๋ยวไปดูว่าที่ด่านมีอะไรบ้างนะครับไปแวะถ่ายรูปอย่างเดียวแต่ยังไม่เคยไปเหมือนกัน นั่นไงมันจะมีเอาไหนป้าย ด่านตรวจคนเข้าเมืองเบตงให้ตรงไป เราก็จะไปทางนี้ Let's go กำลังอ๋อนี่ไงมีป้ายใต้สุดสยามเราไปเหนือสุดมาแล้วที่แม่สายนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปใต้สุด ที่เบตง ผ่านได้เลยนึกว่าจะมีอะไร รถไประหว่างประเทศหรืออะไรวะ เขาบอกว่าขับตรงไปตรงนู้นแล้วครับแล้วก็อะไรไม่รู้ ไม่รู้ โอ้ยมันมี อะไรรถอะไรเต็มหมดเลย นี่ไงข้างหน้าเห็นไหมไม้ที่เป็นซุ้ม เราแค่ตรงนั้น แล้วเดี๋ยวเราก็กลับ ป้ายใต้สุดแดนสยามแต่อ่านโคตรยากเลยตัวหนังสือจิ๋วเดียว ไม่เหมือนเหนือสุด เหนือสุดนี่โคตรใหญ่ ป้ายเหนือสุดโคตรใหญ่ใต้สุดโคตรเล็กเลยจาน อ่านออกไหมเนี่ย ในกล้องจะเห็นไหมเนี่ย จอดเฉียงๆนะ
อันนี้มันเล็กนะไอ อะไรแล้วนะ
อ้าวเอามา
ไม่
ลงก่อน
ที่มันเป็นไอเนี่ย มันเตี้ยไงแต่นี่มันสูงไง
ใช่
โครงสร้างใหญ่กว่า
จะอ่านออกไหมวะ
ในความคิดเธอไง แบบ เราคิดเล่นๆนะมันต้องเป็นแบบ เสาแล้วก็ลวดหนามแล้วก็มีหญ้าขึ้นเลย
ไม่ ไอ้นั้นชายแดนเกินไปถ้าแบบนั้นมีลวดหนามนี่ ตะเข็บชายแดนแล้วนั้น
เลยนะ ว่าเคยนึกภาพลงแบบนั้นจริงๆนะ
ถึงแล้วใต้สุดสยามนะครับเราพิชิต ทั้งเหนือสุดและใต้สุดมาละ ถ่ายรูปกัน นั่นไง <laughs> เป็นลวดหนาม ตอนนี้เรากำลังจะ เดินผ่านชายแดนไทยมาเลเซีย อันนั้นป้ายนะครับ นี่ สองฝั่ง แล้ว ฝั่งนู้นคือมาเลเซียนะ จริงๆมันต้องข้ามไปซุ้มฝั่งนู้นหรือเปล่าไหนคือเส้นแบ่งอ๋อ ถ้าผ่านรั้วนี้ไปก็คือมาเลเซียเลยนะ นี่ไง ตรงรั้วนี้จะมีธงมาเล
ตรงรั้วใช่ไหม
ซาลามัด ดาดัง อะไรไม่รู้ น่าจะผ่านรั้วนี้ไปแล้วเป็นมาเล
ฉันว่าตรงไหนวะ
เพื่อ เอาเท้าแหย่ไปได้ไหมหรือไง
นี่ใต้สุดสยาม
เออเรามีป้ายใต้สุดแดนสยาม
จานเอารถมาไว้ตรงนี้ดีกว่า
เว้ย
เฮ้ยเราต้องเอารถขึ้นมาบนนี้นะเนี่ย
นี่ไง สวย
นี่ไงป้ายตรงนี้ เฮ้ยต้องเอานินจาขึ้นมาแล้ว อันนี้ป้ายแบบป้ายใหญ่เลย ประมาณนี้นะครับบรรยากาศรอบๆใต้สุด ของประเทศไทย ใต้แบบใต้จริงๆอ่ะ โอเคงั้น คลิป เบตงปี 2024 น่าจะไว้ที่ตรงนี้
Yeah โอ้ย
โอ้
สะดุด
ไม่ได้มา2 ปีวันนี้กลับมาแล้วสำหรับเบตง2 กับ 3 ปี
อะไรนะทางนู้นเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เพิ่มเติมก็คือมาใต้สุดสยามด้วย โอเคงั้นไว้แค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้า